นี่ นี่ครับ ได้มาแล้วหนึ่ง แล้วก็ปล่อยไว้
MeganShop ร้านขายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียง ห้า บาท แถมไก่ตันเขายังมีให้เลือกอีกมากมายหลากหลายรูปแบบ เช่น ไก่ตันโมจิตื่นทุก skill ราคา แปดสิบ บาท ไก่ตันผลเสือการันตี หก หมัด การันตีดาบคู่ราคา แปดสิบเก้า บาท ไก่ตันซุ่มเผ่า V สี่ การันตีของเพียบราคา สามร้อย บาท และตอนนี้ทางร้านยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ถ้าเกิดใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตอีเวนต์แห่งความรักหรือเปล่า อืม อัปเดตใหม่อ่ะ อืม ก็จะเป็นไอ้นี่เข้ามานะครับ หัวใจ หัวใจกังๆจะไหนวะ นี่ เอาไว้แลกของ หาได้จากไหนหรอ หาได้จากมอนที่แบบเวลห่าง ห่างจากเราไม่เกินร้อยเวลอ่ะนะ อืม ดรอปไอ้นี้มา แล้วก็ไอ้ตัวนี้
อันนี้ไม่อยากให้ลูกมีแฟนหรือว่า
อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเพิ่มค่า อี เอ็กซ์ พี มั้ง
แฟนหรือว่าอะไร
ตามเปอร์เซ็นต์เพื่อนอะเฟสละสิบห้าเปอร์เซ็นต์มั้ง ใช่หรือเปล่าไม่รู้ น่าจะประมาณนั้นอะอันนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านแลกของไอ้ไอ้นั่นนะ อยู่ที่เกาะกลาง ไอ้ผลนี่ก็จะเป็นเป็นผลเลยนะ แรกก็จะเป็น skill ขึ้นมาเลยนะ อย่าเผลอที่นี่ก็รีรีเผาหลอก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 ให้ซื้อนะ รีเผาอ่ะ รีไหม เปิดเข้าไหม ไม่รีนะ รอเวลาอย่างเดียว นี่ และนี่เลย เทคนิคผม เดี๋ยวผมแจกสคริปต์ฟรี ฟรีด้วย ฟาร์มหัวใจ นี่ เปิดนี่ เปิดนี่ นี่ ว้ามันเลย เธอเจ๋ง ของฟรีด้วย บอกแค่นั้นแหละ เอาวะ เอา ไว้ไปหลายเฮีย วันนี้อ่ะ เฮ้ย มาละ นี่ เรา เราวาร์ปเลย นี่ นี่ครับ ได้มาแล้วหนึ่ง แล้วก็ปล่อยไว้
สาวหรือเปล่า
มันเกิด มันก็ตีให้ต่อ แต่ตีแค่ฝั่งเดียวนะ อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ตี ของฟรีก็อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครอยากใช้ของฟรีแบบ แบบผมนะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์
ดูได้ที่ใต้คอมเม้นต์